อ้าวมีใครส่งเมลมาอีกแล้วครับเนี่ย Jellyfish Party นะครับที่ Blue Hole Tourism Committee นะครับนะ เป็นงานประชุมของ กรมการท่องเที่ยวแห่งที่นี่นะครับนะ นี่ทุกคนพวกเราเนี่ยในที่สุดก็ กำลังพยายามที่จะแบบว่าให้นักท่องเที่ยวมารวมตัวกันที่ดินแดนแห่งนี้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเพื่อให้ทุกคนได้มาดูเนี่ยอีเวนท์ที่พวกเราจะจัดก็คืออีเวนต์แมงกะพรุนคุณรู้จากร้านค้าไหนเนี่ยที่สามารถเสิร์ฟแมงกะพรุนได้แล้วก็คือเราจะมาชมแมงกะพรุนหรือจะมากินแมงกะพรุนกันแน่นะครับผมชักจะไม่เข้าใจแล้วครับนะ อ่ะแต่น่าจะกินนะครับนะก็คือผมจะต้องหาพวกนี้สินะครับเฮ้ยมีงานปาร์ตี้แหละฟังดูดีเลยนะนี่ว้าฮ่าฮ่าผมคิดว่าพวกเขาก็น่าจะ เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะ หวังว่ามันจะไม่ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่สร้างความวุ่นวายหรอกนะเอานะมันเป็นวันสำคัญไม่ใช่หรือไงกันล่ะแล้วก็แค่ต้องเตรียมตัวเพื่อรับมือกับลูกค้าเท่านั้นเองเอาเป็นว่าเมลในครั้งนี้นะเขาต้องการ jellyfish ใช่ไหมล่ะเฮ้ยรู้หรือเปล่าล่ะว่าเมนูที่ทำมาจากแมงกะพรุนน่ะมันเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลย วันนี้ตุลาคม15หรือก็คือพวกเรามีเวลา3เดือนไอ้3วันสินะครับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราต้องรีบเตรียมแมงกะพรุนมาให้มากที่สุดเลยนี่มันแจ็คพอตของพวกเรา โอเคครับผมก็คือถ้ามีเมลแบบนี้มานะครับก็คือเราต้องรีบจัดหาให้นะครับเนาะ โอเคครับแล้วจะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับในช่วงเวลานั้นด้วยนะครับเนาะ อันนี้นารูโตะนินจาจอมคาถาเหรอครับนะ ซาสึเกะหรือเปล่าครับนะเป็นแมวนั่นแหละครับนะแต่ผมอึ้งนะครับว่าทำไมถ่ายมาพวกเราน่ะเลี้ยงแมวไว้ที่บันชูซูชิมันชื่อว่าโมโม่นะเอาเป็นว่าถึงแม้จะไม่ชอบอยู่กับที่ก็ตามเถอะนะ เหมือนมียานพิเศษรู้นะครับว่าจะโดนถ่ายรูปมันกระโดดหนีเลยนะครับนะดูที่ weapon shop นะครับนี่ไงครับก็คือสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับนะโอ้โหมีใส่ลายไฟด้วยนะครับ แล้วก็ต้องหาของเทพๆมานั่ง เกลานะครับนะแล้วก็สาหร่ายในท้องทะเลเนี่ย เยอะเกินไปนะครับการที่สาหร่ายอยู่ในพื้นทะเลมากเกินไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือปริมาณออกซิเจนเนี่ยในน้ำนะครับมันจะเยอะขึ้นก็จริงนะครับนะแต่ว่าในตอนกลางคืนนะครับอย่าลืมนะครับว่าสาหร่ายหรือสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถนะครับที่จะทำการสังเคราะห์แสงได้ทำให้พืชนะครับจะต้องเปลี่ยนกระบวนการนะครับเป็นการดูดออกซิเจนเข้าไปที่ตัวของมันเองนะครับทำให้ตอนกลางคืนนะครับออกซิเจนในน้ำจะต่ำมากๆนะครับจนน่ากลัวนะครับถ้าในพื้นที่นั้นมีสาหร่ายเยอะเกินไปนะครับนะดังนั้นแล้วนะก็เลยเป็นเหตุผลนั่นเองครับว่าเราจำเป็นที่จะต้อง คอยควบคุมนะครับจะมีสาหร่ายบางประเภทด้วยเช่นกันนะครับที่จะเป็นแหล่งบ่มเพาะของเชื้อโรคบางอย่างนะครับนะดังนั้นแล้วนะครับนะก็จะมีหน่วยเทศบาลที่เขาคอยทำหน้าที่ในการจัดการพวกตะไคร่หรือว่าสารสกปรกพวกนี้นะครับใน พวกทะเลสาบใหญ่ๆนะครับนะในต่างประเทศนะครับนะได้ Research Point มานะครับนะ Level 2นะครับ ได้ Eco Health Brackets นะครับนะเป็นกำไลยางนะครับนะมีกระเป๋าขนาดใหญ่แล้วมีตุ๊กตาด้วยนะครับนะเป็นตุ๊กตานะครับที่หน้าตาเหมือนเดฟเป๊ะเลยทำให้เดฟเนี่ยโดนรอดจากการโดนหลอกล่อได้นะครับนะพี่คบป้าครับ พี่ถึงขนาดออก merchandise ของผมออกมาเลยเหรอครับนะ ผมดีใจจังเลยนะครับนะ ไม่รู้จะดีใจหรือจะอะไรดีนะครับ แล้วที่เอาไว้ใช้คือเอาไว้โยนใส่หน้าปลานะครับ ปลาจะได้หันไปหาเดฟนะครับนะ เอาอย่างนั้นได้เหรอครับนะ เป็นพี่เดฟผมเป็นอะไรครับเนี่ย ต่อมานะครับนะก็คือระเบิดนะครับ ใช่ มันคือระเบิดนะครับนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันจะสร้างแรงระเบิดนะครับรัศมี 3 เมตรนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ใช่มีแค่นั้นสิ ถ้าเกิดอยู่ในน้ำเวลามันระเบิดนะแล้วแรงกระเพื่อมของน้ำอ่ะมันส่งไปได้ไกลเกิน100 เมตรซะด้วยซ้ำนะครับนะ นี่เอาจริงเหรอครับเนี่ย โอเค มีกล่องบรรจุนะครับนะบรรจุได้สูงสุดก็คือ 10 กิโลกรัมนะครับนะ คุณต้องการจะไป afternoon หรือไม่ ก็ไปดูครับ โอ้พี่เดฟเรานะครับ นั่งชิลอ่านหนังสือนะครับนะ โอ้โห ใต้ทะเลยังมีแสงด้วยนะครับนะ โอ๊ยเดี๋ยวก่อนนะครับ โอ๊ยอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แล้วครับ นี่ปลาอะไรครับ โอ๊ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่มันฝูงปลาปิรันย่ากินเนื้อเหรอครับทำไมมันดูโหดจังอะผมเจ็บนะครับนะ เดี๋ยวก่อนอะไรครับเนี่ย โอ๊ยเจ็บเจ็บ